สวัสดีค่ะซาร่าเยอรมันนะ วันนี้ซาร่ากลางวันนี้ไม่รู้จะกินอะไรดี เพราะว่าอากาศนี่ ร้อนๆหนาวๆนะ แต่ส่วนมากจะหนาวมากกว่านะ แต่ตอนนี้อากาศเย็นแล้วนะคะ ใบไม้เปลี่ยนสีแล้วนะ เริ่มเปลี่ยนสีแล้ว เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูตรงตามถนนนะ ตอนตามถนนเนี่ยข้างๆถนนนะเขาจะมีต้นไม้ใหญ่ๆ แล้วเขาจะมีสีเขียว สีแดง สีเหลือง สีส้ม โอ้ยสวยมากเลยนะ เดี๋ยวจะจะถ่ายมาฝากเพื่อนๆ แต่ว่าวันนี้ซาร่าไม่รู้จะกินอะไร ซาร่าก็เลย เออ เก็บผักมาจากสวนนะคะ แล้วก็ซาร่าก็จะทำผัดซีอิ๊วเส้นหมี่ ผัดซีอิ๊วหมูเส้นหมี่นะ เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ว่าผัดกันเนาะ นะ ผัดง่ายๆสไตล์ซาร่านะคะ เนาะ เอามาฝากเพื่อนๆ เนาะ บางคนนี่อยู่ เอ่อ อยู่หออยู่อะไรก็โดยมากจะซื้อกินนะ นี่ซาร่าอยู่เยอรมัน ซาร่าก็ต้องทำอาหารกินเอง มันหาซื้อไม่ได้นะ มันหาซื้อก็ไม่มี แล้วก็มันไกลด้วย แล้วก็มันไม่ถูกใจด้วยนะ เพราะเราชอบทำกินเองนะคะ ไปะมาดูกัน มา เราเริ่มไปผัดกันเนาะ ไปะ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  เอาเลย ใส่กระเทียมเลยนะ อืม กระทะเราร้อนแล้วนะ แล้วก็ตามด้วยหมูไปเลยนะ ซาร่าไม่ใส่หมูเยอะนะเพื่อนๆ เพราะว่าซาร่าไม่ชอบกินหมู ถึงใส่ไปก็เขี่ยทิ้งนะคะ ไม่ได้กินนะคะ ใส่ไป ไม่รู้สิ ให้มันได้กลิ่นแค่นั้นละมั้ง อืม นะ ใส่ไปเลย วันนี้เราทำผัดซีอิ๊วกินกันนะคะ ไม่ค่อยได้กินนะ ซาร่าอยู่ที่ไม่ค่อยได้กิน เอาละ ได้ที่แล้วเนาะ ใส่เลย นี่เส้นหมี่นะ เส้นหมี่แพ็คหนึ่งเนาะ มีน้ำผสมอยู่หน่อยหนึ่งด้วยนะคะ แล้วเราจะใส่น้ำหน่อยเนาะ ไม่ให้เส้นก็แข็งนะคะ แล้วเราก็ใส่ซีอิ๊วดำไปอีกนิดนึง อันนี้ซีอิ๊วดำนี่มันหวานนะเพื่อนๆ เนาะ ซาร่าเลยไม่ใส่สีซีอิ๊วดำเยอะนะ เพราะมันหวานเจี๊ยบเลย เนาะ ตอนแรกซาร่าก็ใส่ไปหน่อยนึงแหละ ตอนนี้มันสีไม่ค่อยสวยก็เลยใส่เพิ่มเนาะ ผัดยังไงไม่ให้ติดกระทะ ดูนะเพื่อนๆ ไม่ติดกระทะและเส้นนะ เป็นเส้นเลยเนาะ นี่ซีอิ๊ว เอ่อ รสดีนะ ใส่ไปหน่อยนึง นะคะ แล้วก็ ฝาเขียว เราปรุงไปเลยนะ ฝาเขียวหน่อยนึง แล้วก็น้ำมันหอย นี่นี่น้ำมันหอยนะคะ โอ้มันจะหมดละ แล้วก็ น้ำตาลซาร่าไม่ใส่ไม่เยอะนะ เพราะซีอิ๊วซีอิ๊วซีอิ๊วดำเราหวานเจี๊ยบแล้วเนาะ นะคะ แล้วก็พริกไทย หน่อยนึงนะคะ เสร็จแล้วเราก็ผัดให้เข้ากันเลย เราขยี้ขยี้เนาะ แล้วก็กลับเนาะ นี่ นี่ นี่เส้นสวยงามเนาะ แล้วซาร่าจะใส่ไข่ไปเลยเนาะ อืม ใส่ไข่ไปหน่อย ใส่สักสองลูกเนาะ ซาร่าทำสองที่นะ ใส่ไข่เลย ขยี้ขยี้ นี่แล้วก็กบ ใส่น้ำมันไปหน่อยนึง กลางวันนี้ไม่รู้จะกินอะไรนะ กินข้าวไปแล้วก็เบื่อเนาะ กินทุกวันทุกวันเนาะ บางทีก็ทำก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกกินนะเพื่อนๆ เพราะซาร่าโดยมากจะกินคนเดียวนะ แฟนกินไม่เป็นนะอาหารไทย นี่ เดี๋ยวเราเริ่มเก็บของก่อนเนาะ เก็บเข้าตู้เลย ขอโทษทีนะคะ เสียงดังกึกกักกึกกักไปหน่อยเนาะ อืม หอม ตอนนี้ผักของเรานี่นี่นี่ผักของเราก็ใส่เลยนะคะ นี่ ซาร่าชอบเป็นผักกรอบๆนะ ตอนนี้ก้านมัคโคลี่นี่เขาแข็งเนาะ ซาร่าก็ใส่ไปก่อนเนาะ ให้เขาแบบนิ่มหน่อยเนาะ อืม นี่เห็นไหมเส้นเขาไม่ไม่กอดกันนะเพื่อนๆเส้นเขาเป็นเส้นไข่เส้นมันเลยนะ อืม นะคะ ดู เส้นนี้เขาเป็นเส้นเลยนะ อ่ะตอนนี้เราก็ใส่ผักไปเลย นะใส่ผักไปเลยเยอะๆไปเลยนะคะ อืม เราก็ผัดตามสไตล์เราเนาะ เราชอบแบบไหนผัดแบบนั้นนะคะเพื่อนๆนี่ นี่ข้างล่างเป็นผักนะให้เขาสุกนะคะ เดี๋ยวซาร่าขอชิมก่อนเนาะ หยิบชิมเลยนะ อืม เติมน้ำปลาหน่อยใช้ได้เลย เติมน้ำปลาหน่อยใช้ได้เลยนะคะ รสชาติโอเคละ มีน้ำปลาอย่างเดียวเนาะ นะคะ อืม หอม นี่ดูน่ากินไหมเอ่ยเพื่อนๆ เนาะใส่ผักเยอะเลย อืม หล่นข้างๆเนาะนี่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  น่ากินไหมเอ่ยดูสิคะน่ากินไหมเอ่ย อืม พริกไทยหน่อย หอมๆไปเลย อืม ได้แล้วเดี๋ยวอีกนิดนึงนะซาร่าชอบแห้งๆไม่มันเนาะ ไม่ชอบกินมันเนาะเพราะตัวเองก็อ้วนแล้วเนาะ อืม อือ เสร็จเลยนะรสชาติกำลังดีเลย เติมแค่น้ำส้ม นะคะกับพริกป่นจบเลยนะอร่อยมาก เพราะเมื่อกี้ขาดเค็มอย่างเดียวอย่างอื่นได้หมดนะ ปิดไฟแล้วนะคะ ดู เดี๋ยวเราไปตักใส่จานกันเนาะ แล้วจะกินให้เพื่อนๆดูนิดนึงเนาะ มาตักใส่จานกัน มาตักใส่จานกันนี่เพื่อนๆ ดูสิ น่ากินไม่เอ่ยนี่ ดูเส้นนะคะ เส้นของเราไม่ติดเลยนะ นี่เราผัดนะ เส้นตัวใครตัวมันเลยนะ ไม่ติดเลยนะคะ นี่ นี่ อืม นี่ เส้นเขาล้วนเลยนะ หมูหน่อย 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 อุ้ยหมูเยอะ เดี๋ยวทิ้ง <laughs> นี่นะคะ อืม อ่ะ นี่ ได้แล้วนะคะเพื่อนๆ นี่ เนาะ แล้วเราก็โรยพริกไทย อืม นะคะ แล้วก็ น้ำส้ม นี่ แล้วก็พริกป่น พริกป่นเลยนะคะ นี่นี่นี่พริกป่นเลย โอ้ย ชุ่มฉ่ำด้วยความเผ็ดเนาะ มาเดี๋ยวเรามากินกันนะคะ นี่เพื่อนๆ กินกันมา กินผัดซีอิ๊วกัน อืม นี่นะ แซ่บๆเลย แบบพริก อืม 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 ผัก อร่อยมาก อืม อืม แซ่บ อืม หยุดไม่อยู่ หยุดไม่อยู่ งั้นซาร่าขอตัวไปกินก่อนนะ นะคะ ผัดซีอิ๊ว ทำง่ายๆ สไตล์ซาร่านะคะ นะ นั้นซาร่าขอฝากคลิปนี้ให้เพื่อนๆ ลองทำดูง่ายๆแบบสไตล์ซาร่านะ ซาร่าผัดงี้ ซาร่าเคยขายอาหารตามสั่งนะ เป็นแม่ค้าอาหารอาหารตามสั่งมาหลายปีนะคะ นะ ตั้งแต่เด็กๆ ตั้งแต่ ยังวัยรุ่นนะคะ เนาะ ซาร่าฝากซาร่าเยอรมัน ชาแนล นะคะ อย่าลืมกดให้กำลังใจซาร่าด้วยนะคะ กดไลค์นะคะ กด Subscribe ให้ซาร่าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดี สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายค่ะ